นิยายเรื่อง เลห์กลมนต์กามเทพ ประพันธ์โดย บีเจเบน พากย์เสียงโดย กีรติ คำโปรย เพราะเขาคิดว่าน้องสาวของเขาหนีตามน้องชายของเธอไป เขาจึงมาจับตัวเธอไปเพื่อกดดันให้น้องชายของเธอพาน้องสาวของเขากลับมา แถมยังบังคับให้เธอเลี้ยงหลานคนเดียวของเขาอีก แต่คนอย่างเธอหรือจะยอมให้ใครกดขี่ข่มเหงได้ง่ายๆ แนวนิยาย นิยายรักโรแมนติก น่ารัก เบาสมอง โอ้โอ้โอ้อย่าร้องนะจ๊ะคนดีของป้า อย่าร้องนะจ๊ะ มณีเมขลาพยายามปลอบให้เด็กน้อยสงบลง ก่อนจะสะดุ้งตกใจเมื่อหันไปเห็นเวคิน ที่ยืนทำหน้ายักษ์ใส่เธออยู่ตรงประตูห้อง
เธอมีปัญญาเลี้ยงหลานฉันได้แค่นี้เหรอเมขลา หรือว่าเธออยากตายกันแน่
เสียงเข้มนั้นทำให้เด็กน้อยร้องไห้จ้ามากกว่าเก่า อย่าเสียงดังสิคะ เธอถลึงตาใส่เขา นี่เธอกล้าถลึงตาใส่เขาอย่างนั้นเหรอ ถ้าคุณยังเสียงดัง ฉันจะตัดลิ้นคุณซะ เธอก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน จะข่มเหงกันไปถึงไหน เวคินจำต้องถอยออกไปจากห้องก่อน ปล่อยให้เธอกล่อมหลานเขาให้นอนหลับ แล้วเขาจะคิดบัญชีกับเธอทีหลัง มณีเมขลาวางหลานชายให้นอนลงบนที่นอนอย่างแผ่วเบา เธอผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อในที่สุดเด็กน้อยวาทิตก็หลับลงจนได้ เธอกำลังจะทิ้งตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้า เวคินก็กระชากเธอเต็มแรง เธอทำท่าจะร้องเขาก็อุดปากเอาไว้